สวัสดีครับ สวนงามตาอินทผลัม วันนี้วันที่2 มีนา 68 2 มีนา 2568 วันนี้เราจะให้ดูมาให้ดู โคไนซี่ โคไนซี่ต้นนี้มีหน่อเยอะมาก มีหน่อ7หน่อ ใน7หน่อนี่เหลือจากที่เราหักนะครับ เราหักหน่อไปเยอะมากต้นนี้นี่ ก็ ไม่คิดว่า จะออกจั่นให้ แต่ก็ออกมาให้5จั่น5จั่นครับ5จั่นเราผสมไปแล้ว4เหลืออีกจั่นหนึ่งเพิ่งออกมายังไม่ได้ผสม ต้นนี้ สมบูรณ์มาก สมบูรณ์มาก ลำต้นใหญ่ โคนลำต้นเนี่ยกลม สมบูรณ์ แต่ก็ มีหน่อเยอะหน่อเยอะมาก หน่อเยอะมาก หน่อที่เหลืออยู่7หน่อนี่ ก็คือเหลือจากที่เราหักแล้ว7หน่อที่เหลืออยู่นี่ก็คือหักไม่ออก หักไม่ออกก็เลยไว้ เพราะว่า โคนหน่อมันออกมาที่กาบเนี่ยใหญ่ เราหักไม่ออกแต่เราไม่ได้ใช้มีดพร้าสับ โดยใช้วิธีการหักของเราก็โดยใช้เท้ายัน ลิดหนามออกแล้วก็ใช้เท้ายัน ก็จะหลุดถึงก้นหน่อ หลุดถึงก้นหน่อ ถ้าหลุดอย่างนั้น ชัวร์ จะไม่ขึ้นมาอีก จะไม่ขึ้นมาอีกโคเนซี่เนี่ย หักหน่อหักยาก โคเนซี่หักยากหักหน่อนะเพราะว่า กาบ ใบในส่วนที่เป็นหน่อ ค่อนข้างที่จะหนา ใหญ่ เนี่ยหนา ใหญ่ ทั้งหนาทั้งใหญ่ ยันเท่าไหร่ ก็ไม่ออก พยายามหักออก พยายามหักออกให้ ได้เยอะที่สุดแต่ก็ สุดกำลัง ได้แค่นี้แหละครับ แต่ก็สุดกำลัง เพราะหน่อต้นนี้หน่อเยอะมาก ต้นนี้หน่อเยอะมาก ออกมา ที่เหลือที่เห็นอยู่เนี่ยเหลือจากที่เราหักแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่เห็นจากเราหักคิดว่าจะไม่ออกจั่นให้แล้วปีนี้เพราะว่าหน่อมันเยอะ แต่ก็ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่5จั่น ยังได้อยู่5จั่นจั่นโคเนซี่เนี่ยเมื่อถ้าเทียบกับบาฮีเนี่ยจั่นโคเนซี่ค่อนข้างที่จะเล็ก ก้านจั่นก็เล็ก โคเนซี่เนี่ยพูดถึงความดก พูดถึงความดกเนี่ยสู้บาฮีไม่ได้ สู้บาฮีไม่ได้ บาฮีเนี่ย แต่ละต้นแต่ละต้น ดกมากทั้งดกทั้งจั่นใหญ่ เส้นจั่น ยาวและก็เยอะ และก็เยอะ ไม่เหมือนกับโคไนซี่โคไนซี่เนี่ย เส้นจั่นไม่เยอะก้านจั่นเล็ก ก้านจั่นเนี่ย แต่ละก้านเนี่ย ขนาดนิ้วมือเราโตกว่านิ้วแบน ความ แบนออกมาแล้วก็ขนาดนิ้วมือเราเนี่ย ไม่ได้โตเท่าไหร่ แต่ก็ เหมือนอย่างปีที่แล้วก็ ยังงงว่า มันจะเลี้ยงลูกไหว เหรอเพราะว่าก้านจั่นมันเล็ก มันไม่สมดุลกับ พวงของลูกมัน ปีที่แล้วเนี่ยก็ติดดีปีนี้ดูท่าทางก็ติดดีโคเนซี่ ก็ติดดีเหมือนเดิม ก็ติดดี ดกเหมือนเดิม ดกในแต่ละจันนะแต่ว่าจำนวนจันน่ะสู้บาฮีไม่ได้ แต่โคไนซี่สวนเราเนี่ย เป็นที่ ติดตา ของลูกค้า ลูกค้าเรานี่ ชอบมากโคไนซี่ ติดใจโคไนซี่ บาฮีก็ โอเคอยู่แต่ว่า ลูกค้าส่วนมาก จะ โคไนซี่มากกว่า โคไนซี่มากกว่าขนาดเราเอง เจ้าของสวนเอง หลักๆก็จะกิน โคไนซี่นี่แหละ โคไนซี่บาฮีก็กิน แต่โคไนซี่เนี่ยกินเพลิน โคไนซี่เนี่ยกินเพลินยิ่งกินยิ่งเพลิน ยิ่งกินยิ่งเพลิน จันนั้นเราผสมไปแล้วเมื่อวันที่ 25 เดือน 2 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พยายามส่องให้เห็น แต่ก็ มัน ย้อนแสง 25 เดือน 2 ผสมไปแล้ว ขนาดตอนนี้บาฮีนี่ ยังออกอยู่ ยังออกมาเพิ่ม อยู่เรื่อยๆบาฮีแต่ละต้นเนี่ย เยอะมากดกมาก แต่ละต้นเนี่ยเป็น10 ออกเยอะมากบาฮีปีนี้ ออกเยอะมากเนี่ยบาฮี ของเรา บาฮีของเรา ก็ยังไม่จันยังไม่แตก ต้นนั้นบาฮีต้นนั้นปีที่แล้วออกจันเดียว จันเบลเลอร์เลย จันเดียวแต่จันเบลเลอร์เลยลูกเบลเลอร์เลย ต้นนั้นตอนเล็กๆมีปัญหา ที่เคย รีวิวไว้ว่า ต้องล้างราก เพิ่งฟื้นขึ้นมา ก็รอดได้ เอามาดูบาไอโคเนซี่กันต่อ โคเนซี่เนี่ย เสน่ห์ของมันดูทรงต้นเนี่ยทรงต้นจะสวยโคเนซี่ทรงต้นจะสวย ทรงต้นจะสวยเพราะว่า ทรงสะโพก ถ้าพูดได้ชัดๆก็คือสะโพกค่อนข้างที่จะกลม ค่อนข้างที่จะกลมทรงสวย โคเนซี่ที่ปลูกถ้าปลูกประดับ ก็สวยนะลูกมรสุกแดงก็ถ้าเป็นปลูกประดับ ปลูกในบ้านต้นสองต้นตามหน้าประตูบ้าน สวยมาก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 โคเนซี่ พอนั่นแหละ ลูกข้าวสีนี่ ลูกข้าวสี ตอนที่เป็นขนาดเป็นลูกขนาดที่เป็นลูกกวาดเลยสวยมาก มีเขียวมีแดงมี โน่นนี่มีสีส้มสีโน่นสีนี่สวยสวย เป็นเสน่ห์ของโคเนซี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งโคเนซี่รสชาติ จะฝาดนิดนิด ฝาด กัดครั้งแรกฝาดนิดฝาดนำ แต่พอเคี้ยวไปเนี่ย หวานมาก หวานมากโคเนซี่หวานแบบหวานแหลม โคเนซี่เนี่ยจะหวานแหลม หวานแหลมปีนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาแล้ว โคเนซี่มีออเดอร์เข้ามาแล้ว ทั้งโคเนซี่ทั้งบาฮี มีลูกค้าที่ เป็นลูกค้าที่ ได้ชิมไปเมื่อปีที่แล้ว สั่งมาแล้วครับตอนนี้สั่งมาแล้ว หลายหลายกิโลแล้ว ไม่รู้ถึงวันนั้น จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถึงขั้นตอนเก็บเกี่ยวจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ว่า ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาบางส่วนแล้วครับมีออเดอร์เข้ามาบางส่วน แต่ปีนี้คิดว่า ก็ น่าจะจัดส่ง ให้ได้ครบ ทุกรายอยู่ ออเดอร์ค้างปีที่แล้วก็ ยังมีอยู่ ออเดอร์ใหม่ก็ เข้ามาแล้ว แต่คิดว่าน่าจะจัดส่งได้ครบ ทุกเจ้าเพราะว่าปีนี้ ออกของเราเนี่ยออกเป็นปีที่สอง เป็นปีที่สอง ซึ่งปริมาณจำนวนจั่นแล้วก็ในแต่ละจั่นจำนวนลูกก็ ค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะหนาแน่น ก็คิดว่าน่าจะ โอเคน่าจะโอเค น่าจะโอเค ปีนี้น่าจะโอเค ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับทักมาได้ ทักมาได้มาจองกันก่อนก็ได้ มาจองกันก่อนก็ได้แต่ใจจริงๆและเจ้าของสวนจริงๆอยากให้มา ชี้ที่มาตัดเองเลย มาตัดเองเลยจะได้ถูกใจถูกแต่ว่าชอบแบบไหนแบบไหน เนี่ยลูกค้าตัดเองนี่ นั่นเลยปักหมุดเลยปักหมุด ถ้าอยากจะเข้ามาชมเข้ามา คุยเข้ามาชมสวนก็ปักหมุดเลยปักหมุดสวนงามตาอินทผลัม ก็จะมาถึง ปีที่แล้วก็มีลูกค้าจากสุรินทร์ ปักหมุด มาถึงบังเอิญอยู่สวนพอดีวันนั้น มาถึงก็ได้เจอ มาโอ้ ต้อนรับขับสู้เต็มที่ กินเต็มที่ กินเต็มที่กินอิ่ม จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่ว่า แต่ได้กินแน่นอนถ้ามาถึงสวนเนี่ยได้กินแน่นอน ได้อิ่มแน่นอน แล้วแต่ชอบ แต่ลูกค้าก็โอเคแต่ละท่านก็ โอเคมาแล้วก็ สั่งกลับบ้าน สั่ง กลับบ้าน ตัดใส่รถกลับบ้าน แต่ถ้าใครจะมา ก็ คิดว่าน่าจะประมาณกรกฎากลางเดือน ช่วงนั้นน่าจะชุกที่สุด ก็ถ้าจะมาตัดเอง ปักหมุดเลยครับปักหมุดสวนงามตาอินทผลัมขอนแก่น มาถึงแน่นอน โอเคนะครับวันนี้ให้ดู โคไนซี่แค่นี้ก่อน ก็ให้ดูว่าโคไนซี่ถึงแม้จะหน่อเยอะแต่ก็ ยังมีจั่นมาให้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ